สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนครับไปรีวิวโปเกมอนนะครับก็โปเกมอนที่ผมจะรีวิววันนี้ครับก็มีชื่อว่านะครับ lance's dragonite นะครับก็จะเป็นโปเกมอนนะครับไคริวนะครับจะเป็นร่างพิเศษนะครับก็อย่าไปติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ หน้าตาของมันนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะพาไปดูนะครับ มันจะเป็นไคริวร่างพิเศษนะครับ ซึ่งมี ability ที่ค่อนข้างเก่งกว่าไคริวทั่วไปนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ครับจับได้นะครับจากเขตจับนะครับระดับสูงที่กิจกรรมที่ผ่านมานะก็หมดไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาดูกันที่นะครับ stat นะครับหลักๆนะมันจะคนละตัวกับไคริวตัวนี้นะครับผมจะมีไคริวร่างปกติอยู่นะครับให้ดูนี่คือไคริวปกตินะครับ พลังประมาณ578นะส่วน skill ข้างในเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอตัวใหม่เนี่ยมันจะมี ability ที่เป็นเกี่ยวกับพวก buff ธาตุมังกรด้วยนะฮะ นี่ อ่ะเนี่ย stat แรงกว่ากัน100นะก็คือ685เลยนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันที่นะครับพลังรวมนะครับอยู่ที่685นะครับ stat หลักๆของเขาเนี่ยจะเน้นไปทางด้านนะครับโจมตีพิเศษเห็นไหมฮะ เป็นสายโจมตีพิเศษนะครับ Special Attack อยู่ที่132นะ แล้วก็มี ความอึดนะครับเป็นอึดเวทนะแล้วก็ความเร็วนะครับประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกันใน ความสัมพันธ์กันนะครับ ก็ผูกสัมพันธ์ชะตาได้ประมาณ4ตัวนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวจูไคคิโมรินะครับผูกชะตาเนี่ยได้อะไรนะครับได้ Special Attack นะครับผมโจมตีพิเศษนะ ต่อมานะครับเป็นปลาทองนะฮะไอตัวนี้นะ ก่อนที่จะแปลงเป็นมิโลคารอสนะได้ Special Attack เหมือนกันนะครับ ส่วน Thunder ครับได้เลือดนะแล้วก็โกดักได้ speed นั่นเองนะอ่ะโอเค ต่อมานะฮะเรามาดูในส่วนของนิสัยกันนะครับถ้าเป็นสาย Special Attack เนี่ยผม แนะนำให้เป็นนิสัยโบราณนะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ 10% นะ แล้วก็ลดกายภาพไป 10% ซึ่งกายภาพเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ต่อมานะครับในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็ให้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ Speed Up นะหรือ Draconic ก็ได้นะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับ skill เนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ skill ติดตัวนะครับหรือ passive นะครับก็เป็น Inner Focus นะครับผมเขาบอกว่าถ้ามีตัว แลน Dragonite เนี่ยอยู่ในการต่อสู้เนี่ยเมื่อโปเกมอนใดๆนะครับออก skill มังกรนะครับธาตุมังกรนะจะเพิ่มพลังโจมตีครับทั้งกายภาพและเวทให้กับโปเกมอนธาตุมังกรเราทั้งหมด3 turn นะ แล้วเกิดว่าถ้าเรามีตัวไคริวตัวนี้นะครับอยู่ในการต่อสู้เนี่ย โปเกมอนใดๆก็ตามนะครับออก skill ธาตุบินนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี 10% นะครับไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทให้กับโปเกมอนฝ่ายบินเราทั้งหมดนะฮะแล้วก็การต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะ 5% นะครับ ง่ายๆเลยถ้าคุณจัดทีมมังกรเนี่ยคุณก็ได้ damage ธาตุมังกรที่เพิ่มขึ้นถ้าคุณจัดทีมบินคุณก็จะได้ damage ธาตุบินที่เพิ่มขึ้นเท่ากับว่ามันสามารถอยู่ได้ทั้งทีมมังกรและทีมบินนะฮะ ต่อมานะครับ เป็น Wing Attack นะครับ Wing Attack เนี่ยจะเป็นสร้างความเสียหายนะครับ ธาตุบินนะเป็น Special Attack นะครับแล้วก็ทำการเพิ่มนะครับ speed 25% นะครับให้กับโปเกมอนตัวอื่น2 turn นะฮะเร็วขึ้นอีกนะครับ พลังโจมตี 75 นะครับอันนี้ไม่ต้องกดทำลาย skill ก็แรงนะฮะ ปกติไคริวตัวปกติเนี่ยมันจะต้องทำลาย skill ถึงจะเก่งนะฮะอันนี้ไม่ต้องทำลายก็เก่งเลยนะฮะ ต่อมาเป็น Dragon Dance นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับ Dragon Dance เนี่ยมันจะเป็น buff หมู่นะฮะ ก็จะเป็น buff ธาตุมังกรนะครับจะเพิ่มนะครับพลังโจมตีนะครับกายภาพและเวทนะครับ 25% นะครับให้กับทั้งทีมนะครับผม มีผล3 turn นะครับแล้วก็ถ้าเป้าหมายนะครับเป็นธาตุมังกรนะครับจะเพิ่มความเสียหายนะครับ critical นะครับ 50% นะครับ3 turn เหมือนกันง่ายๆเลยถ้าเกิดว่า เราจัดทีมมังกรนะเราจะได้ damage ที่แรงขึ้น 25% แล้วก็ได้ critical เพิ่มอีก 50% นะครับถ้าเกิดเราจัดเป็นทีมมังกรนะอย่างที่ผมบอกแหละมันจะเป็น buff มังกรนะฮะตัวเนี้ย ต่อมานะครับเป็น Dragon Claw นะ Dragon Claw ก็จะเป็นสร้างความเสียหายธาตุมังกรนะครับ Special Attack นะครับทุกครั้งที่ปล่อยนะครับจะเพิ่มนะครับพลัง 30% 3 turn สะสมได้ 3 ครั้งนะครับโอ้โหเป็น 90% เลยนะเกือบแรง 2 เท่าอ่ะนะฮะ damage 75 นะครับเป้าหมายเดียว ส่วนนะครับultimate ครับเป็น Outrage นะครับจะสร้างความเสียหายธาตุมังกรนะครับ เป็น Special Attack นะครับปล่อยแล้วนะครับจะโจมตีได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ติดสถานะวุ่นวาย 2 turn หลังจากปล่อย skill นี้แล้วโปเกมอนธาตุมังกรของเรานะครับจะเพิ่มความโกรธ 30% นะครับง่ายๆเลยนะฮะก็คือเมื่อเราโจมตีเนี่ยเราจะได้ตีครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะติดสถานะวุ่นวายนะครับ แล้วก็โปเกมอนฝ่ายมังกรของเราเนี่ยจะเพิ่มความโกรธง่ายๆเลยครับ ถ้าเทียบกันระหว่างทีมบินกับทีมมังกรอ่ะจัดทีมมังกรดีกว่านะอย่างที่ผมบอกครับมันเป็น buff ธาตุมังกรนะครับผม อาวุธสวมใส่ครับไม่ต้องสืบเลยครับใส่เป็นเขี้ยวมังกรนี่แหละนะฮะน่าจะดีที่สุดนะครับตอนนี้นะ ที่หากันง่ายๆนะครับผม ก็อัพไปเลยนะครับอัพไป เลยครับอัพไปเลย101ประมาณนี้นะครับ ต่อเลยครับ มีแค่ ตัวนี้ตัวเดียวเนาะอัพเท่าที่ได้นะครับคุณสมบัติรีเลยนะฮะ หินถ่ายทอด ไม่มีนะหมดพอดีนะครับ ส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ หาคุณสมบัติที่เราต้องการนะ ไม่มีเลยนะ ยังไม่มีนะครับ เจอแล้ว speed ก็ได้นะครับ speed ไปแล้วกันนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 800,000 แล้วครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าความสนิทนะครับ อัพไปเลยนะครับ อัพไปให้สุดนะ อัพไปเรื่อยๆนะ breakdown ไปเลยเรื่อยๆครับ อัพไปเรื่อยๆนะ อันไหนไม่มีก็กวาดล้างเอานะครับ อันนี้ปั้นกันแบบใช้ทรัพยากรนะ เอาไปจัดทีมมังกรเท่ๆเลยนะตัวนี้ เลยครับ อัพกันแบบรัวๆเลยนะฮะ ตัวนี้เก่งมากนะขอบอก อัพไปนะครับ อัดเสร็จก็ได้ประมาณ50นะครับผมไอเทม ถือนะครับ ใส่เป็นเขี้ยวมังกรก็ได้บวก6นะครับใส่ไปก่อน แล้วก็ใส่ ตัว Blessing นะถุงเติบโตอีกครับบวก6มีอะไรบ้างล่ะ เพิ่มค่าหลบนะครับเพิ่มฮิตนะฮะ เพิ่มครินะฮะผม ใส่ critical แล้วกันนะ เนี่ยขึ้นมา 900,000 นะครับ ประดับค่อยใส่แล้วกันประดับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะริบบิ้นค่อยว่ากัน ฝึกนะฮะจัดไปเลยครับเดี๋ยวดูนะ1 2 3ไล่ไปครับ สัก20ถึงไหมใช้ทั้งหมดกี่ใบดูนะครับ46ใบครับได้บวก20นะ ตัดไป ได้อย่างเยอะนะฮะ นะครับ46ใบได้มาอีกแสนกว่าเป็น1ล้านแล้วนะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้อัพยีสักทีนึงนะครับเงื่อนไขไม่ได้ skill ส้มไม่มีเรามาใส่ skill กันเถอะ นะครับ skill ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับก็ใส่ให้เต็มไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจพลังไหนนะครับใส่ให้เต็ม8ก่อนเดี๋ยวค่อยยัดที่หลังนะครับมา5 6แล้วครับ ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่7 8ละ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไป ช่องเดียวเอง ไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคก็เต็มแล้วนะครับ หลังจากเต็มแล้วเราก็เลือกใส่ skill เราต้องการเลยนะฮะ อันนี้ใส่คร่าวๆนะ เอาไปเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าจริงจังนะ ก็ให้ใส่เป็นตัวนี้ไว้แล้วก็ล็อกไปเลยนะครับ100นะครับ หลักๆก็ใช้ critical นี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็โจมตีพิเศษนะครับ เด้งเลือด speed อะไรประมาณนี้นะ มีอะไรอีกอะ มี damage ดูดซับ เนี่ยประมาณนี้นะ ก็มีสีส้มทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เก่งก็มาอัพลูกแก้วได้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะคิดว่าน่าจะประมาณนี้1,200,000นะครับ สู้ได้อยู่นะ เก่งกว่าตัวเก่าปะ พอๆกันนะครับ ตัวกับพอกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปจัดทีมเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะเล่นแบบว่า เดี่ยวๆก่อนนะ ไม่รู้จะไหวไหมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ลองเล่นกันดูครับผม สู้หนึ่งตัวก่อนนะ ให้ดู skill ก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวจัดทีมมังกรอีกทีหนึ่งนะครับ มานี่ครับ Dragonite ตัวพิเศษนะครับ อ่ะมาถึงครับให้เปิด buff ก่อนเลยครับ Dragon Dance นะครับ มันจะได้พลังโจมตี 25% นะครับ แล้วก็ critical 50% นะครับ เปิด buff ก่อนเลยนะครับเท่าไหร่ลืมดูเลย 101,000 102,000นะครับอ่ะใช้ท่านี้ก่อน Dragon Claw นะครับ ใช้ Dragon Claw ใส่ตัวลิซาดอนเลยก็ได้นะ ใช้เสร็จแล้วก็จะได้ damage อีก 30% นะครับ เดิมทีเท่าไหร่ 119อ๋อ มันดูดซับตัวนี้นะ ตีอีกทีนึง โอเคครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ skill Wing Attack กันนะครับ ก็ ผู้เล่นอื่นจะได้ speed 25% นะ แต่นี้เราลงแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ เรามาดู Outrage กันนะครับ Outrage เนี่ยนะครับ จะสร้างความเสียหายธาตุมังกรนะ แล้วก็เพิ่มความโกรธ 30% นะครับ โอเค ขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ damage เรายังไม่ค่อยแรงเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพนะครับ แต่สู้ได้นะครับผมว่าก็น่าจะสู้ได้อยู่3 รุม 1อะเดี๋ยวประเด็นนะ นี่อะตีละ เอาเลสใส่ เอ้ย ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ดีน่าใส่ดิสกิลมานะครับ นี่ เดี๋ยวเปิด Dragon Dance ก่อนนะครับ เราต้องเพิ่มพลังตัวเองนะครับ อ่ะ ลองใช้ Outrage อีกทีหนึ่งนะครับ ตุ้ม โอเค มันจะติดสับสนเฉยๆนะ แล้วก็ นี่ดีกว่า ได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ต้องสังเคราะห์แสงไหม ประมาณนี้เอาเลด โอเค เพิ่มเกราะนิดนึง ยืนได้อยู่คนเดียวอ่ะชิวๆนะครับ ประมาณนึงเดี๋ยวเราอัดแค่กราดอนเขาก็จบแล้วนะครับ จัดเอาเลดใส่เลย โอเคอ่ะเหลือแค่บาคูด้าตัวเดียวนะครับบาคูด้าก็ลองใช้ Wing Attack ไป Wing Attack แรงอยู่นะ อ่ะ Dragon Dance นะครับเพิ่มพลังเพิ่ม cri ด้วยนะฮะ ลองใช้ Dragon Claw ดูไหมทุกครั้งที่ปล่อยแล้วพลังจะเพิ่ม 30% นะครับ ง่ายๆเลยยิ่งตียิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ Dragon Claw เนี่ยตีครั้งที่2ก็จะแรงขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ติดด้วย Outrage อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดเป็นทีมมังกรกันดีกว่านะ มีเพื่อนนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นผล skill อื่นด้วยนะครับมังกรที่ผมจะเอามาเล่นด้วยนะฮะเราจะไม่เอา <laughs> เลคอซ่าแล้วกันมันเถื่อนเกินนะเอาเป็นลิซาดอนเนี่ยง่ายๆนะครับ ลิซาดอนแล้วกันนะเอาลิซาดอนไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ไอตัว Dragonite ตัวนี้ ตัวปกติอันนี้ตัวพิเศษนะครับตัวพิเศษนี้ดีกว่าตัวปกตินี่ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เผ่าพันธุ์มังกรนะครับ จัดไป สู้แบบมังกรแล้วก็มังกรนะครับ เฮ้ยเราสู้พลังแค่3 ล้านนี่หว่าเราก็ชนะดีกว่าอย่างงี้ เอ้ยก็ใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับนี่ครับ Dragonite ตัวที่ผมจะ present คือตัวล่างนะ อ่ะก็บินก่อนนะครับไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าเป็น Dragonite ตัวนี้เขาก็เปิดเลยนะครับ Dragon Dance นะครับ เท่าไหร่ 900,000 100,000 100,000 100,000 900,000 130,000อ่ะลองดู โอ้ขึ้นมาเยอะเลย โอ้ โอ้ขึ้นมาเพียบเลยครับ 3-4 พันอ่ะ แล้วก็ ในส่วนของไคริวตัวเก่าผมนะครับผมก็มี Dragon Dance เหมือนกันเห็นปะ <laughs> อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า Dragon Dance ของไคริวตัวเก่าผมเนี่ยมันจะใช้ทับกันกับ Dragon Dance ของตัว ที่จะแนะนำไหมนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันครับ Dragon Dance ของตัวเก่าเนี่ยก็จะเพิ่มพลัง 30% นะครับเพิ่มพลังป้องกัน 30% นะฮะให้กับโปเกมอนฝ่ายมังกรทั้งหมดนะฮะแล้วก็ โปเกมอนเรานะครับจะโดน skill Fairy ธาตุมังกรน้ำแข็งนะครับเบาลง 20% นั่นเองนะฮะปกติแล้วมันจะแพ้ธาตุน้ำแข็งธาตุมังกรธาตุ Fairy เนาะ เราลองดูนะครับว่า Dragon ตัวนี้มันจะได้ไหม 120,000 140,000นะครับ ไม่ได้นะซ้อนทับกันไม่ได้นะครับ ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ skill นะซ้อนทับกันไม่ได้ อ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะครับ Dragonite โหแรงมากนะครับ อ่ะต่อมาเป็นตัวข้างบนบ้างนะครับตัวข้างบนเนี่ย ก็จะมี Dragon Tail นะครับตี55เองนะฮะใช้หางฟาดแล้วก็มีท่าไฟพันนะ ตีแล้ว ต่อมาดู Dragon Claw กันบ้างนะครับ ตัวนี้ยิ่งตียิ่งแรงนะ เดี๋ยวเราตีข้างบน Dragon Tail โอ้ตายเลยทีเดียวนะฮะ บิน ตัวนี้ยิ่งตียิ่งแรงนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไคริวตัวใหม่นะที่จะแนะนำนะจัดทีมมังกรดีที่สุดนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ